ใครที่ขอพรหลวงพ่อพระสังกัจจายน์ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ เพราะอะไร เพราะว่าท่านเป็น ผู้ชายคนหนึ่งที่ท่านหล่อมากนะคะ แล้วก็ความหล่อของท่านน่ะ มันก็ไปทำให้สาวๆเนี่ยนะรักชอบท่าน มากๆ เยอะมาก ไม่รู้เยอะขนาดไหนเนาะ ท่านก็เลยเบื่อหน่ายที่แบบมีใครมารักมาชอบท่านมากวนใจ มาวุ่นวายกับท่านฉันไม่ชอบ ท่านก็เลยหนีไป <laughs> ท่านก็เลยพูดว่าหนีนะท่านก็ไปบวชค่ะ นะท่านก็ไปบวช ไปไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขนาดไหนก็มีคาถาท่านขึ้นมาเวลาครูเนี่ยครูก็เคยขอพรท่านตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนาะ แล้วครูก็ได้ผลลัพธ์ ในเรื่องของเมตตามหานิยม ก็จะมี บารมีของท่านหรือ ย่าวัทุมานี่แหละค่ะนะ ที่ท่านมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูล ก็มีกัลยาณมิตรเป็นผู้หญิงซะส่วนมากบางทีก็เป็นผู้ชาย ที่เขามาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราแบบง่ายๆนะ ก็เป็นเพราะว่าบารมีท่าน คือความหล่อของท่านนั่นแหละนะ ก็เลยทำให้เวลาเราไปขอพรท่าน ก็จะมีผู้คนมากมายมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเรา ใครเห็นก็รักเราก็เมตตาเราอย่างเงี้ยนะคะก็ เวลามาขอพรกับท่านขอในเรื่องโชคลาภเนาะ ท่านคงมีลาภมาก ก็แปลว่าท่านนั่งสมาธิแหละทุกคน สิ่งที่เราไปขอพรในวัดเนี่ย รู้ไหมว่าใครก็คือ เจ้าอาวาสเนาะ เจ้าอาวาสท่านเป็นคนสร้าง สิ่งนี้ไว้ให้เราเวลาไปขอพร พลังบุญบารมีเนี่ยที่มีที่ท่านทำมาในอดีตเนี่ยกับ เจ้าอาวาสท่านทำเนาะ เชื่องั้นเนาะ เวลาไปขอพรนะทำไมแบบพอหลังออกจากไปค้าขายปุ๊บ ขายง่ายจังเลยนะขายดีจังเลยนะ ก็มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้เรา ก็คือพลังบุญเนี่ย ที่เราได้ไปอธิษฐานไว้ มันก็เลยทำให้เราเกิดผลลัพธ์ ในเรื่องของยอดขาย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกที่อยู่ดีทำไม ทำทาน20 บาททำไมลูกค้าเข้าแบบได้เงินเป็นพันบางคนได้เงินเป็นหมื่นบางคนขอแสนได้แสนบางคนขอล้านได้ล้าน เพราะผลทานไง คุณก็เลยได้ ไปแล้วนะทุกคนแต่คนจะจริงๆอ่ะคนปฏิบัติก็ต้องพาทุกคนนั่งสมาธิเนาะ อยากจะพาทุกคนนั่งสมาธิด้วยซ้ำแต่คลิปอ่ะ มันอัดไม่ได้เยอะหรอกทุกคน จะพาทุกคนนั่งสมาธิแต่เราทำคลิปลงช่อง YouTube แล้วกันและ TikTok ด้วย